อ้าวเปิดตัวก่อนใครครับกับ Shimano เอส ดับเบิลยู ครับนะกับเจ้า Shimano NEXAVE นะครับตัว All New ปี สองพันยี่สิบห้า ดูดีไซน์โคตรสวยโคตรสวยนะครับ blank กราไฟต์ยี่สิบสี่ ตันครับตัวใหม่ล่าสุดจาก Shimano ครับน้ำหนักเบา Power Lift สูงนะครับเหนียวแน่นเด้งดีดนะครับ blank เป็นสีดำด้าน นะครับไกด์ฟูจิครับน้ำหนักเบาครับตัวใหม่ล่าสุด นะครับรีซี Fuji เรียกได้ว่า Full Option พร้อมใช้งานนะครับด้ามยาง อี วี เอ ครับจับง่ายถนัดมือเซาะล่องให้เรียบร้อยครับสวยๆโอ้ยสวยจริงๆครับคันนี้นะครับอยากจะจิกเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งแต่ว่ามันมาน้อยครับมันมาน้อยต้องให้ลูกค้าก่อนต้องให้ลูกค้าก่อนครับนะ กับเจ้า Shimano NEXAVE ครับ All New ปี สองพันยี่สิบห้า ใครที่เคยใช้ NEXAVE ตัวเก่าให้ลืมมันทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนั้นค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็แข็งนะครับแต่ตัวนี้น้ำหนักเบาครับ สายตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับเพราะว่าทางเมืองนอกเนี่ยคือคือสาย shore cast โดยตรงเลยนะครับเป็นคันที่ออกแบบมาให้ตีเหยื่อปลอมชายฝั่งโดยเฉพาะนะครับรองรับเกมใหญ่ๆนะครับ ทูน่ากำมงไอสากอินซีสละอิโตมอนได้หมดครับครบจบในคันเดียวนะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปตกพวกปลากระพงใหญ่ปลาเก๋าใหญ่นะครับสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับดู blank ปลายดิ โคตรเล็กอ่ะโคตรเล็กอ่ะนะครับในน้ำหนักโคตรเบาไกด์ Fuji full option เรียกได้ว่าโคตรสวยนะครับตัวนี้นะครับ weight ของเขานะครับจะเป็น เอ็ม เอช นะครับ Medium Heavy weight อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าขีดสาม นะครับ พี อี หนึ่งจุดห้าขีดสาม นะครับตีเหยื่อตั้งแต่สิบกรัมจนถึงเจ็ดสิบกรัมนะครับก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานนะครับไม่ว่าจะ cast เหยื่อ jig เหยื่อ jig ที่แนะนำก็สิบห้ากรัมขึ้นไปสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบนะครับตีกำลังดีผมว่าตีกำลังดีนะครับเหยื่อปัก เหยื่อปักเหยื่อ cast ทะเลนะครับเหยื่อ cast ทะเลส่วนมากน้ำหนักเขาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบห้ากรัมนะครับถ้าแบบลอยก็ประมาณยี่สิบห้ากรัมแบบจมก็สี่สิบถึงสี่สิบห้ากรัมนะครับซึ่งรองรับการตีอยู่แล้วนะครับรองรับการตีอยู่แล้ว ใครที่จะเอาไปตีปลายยางใหญ่ๆนะครับก็เรียกได้ว่าครบจบในคันเดียวนะครับใครจะเอาไปตกชะโดเหยื่อสดนะครับเกี่ยวปลาดุกซิ่งเกี่ยวกบซิ่งอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ได้เลยนะครับใครจะไปตกสวายสายเฟียบก็สามารถที่จะใช้ได้ครับใครที่ต้องการคันที่ปลายเด้งๆน้ำหนักเบาๆถือแล้วกระชับมือนะครับถือแล้วกระชับมือไม่ใช่เป็นด้ามไม้ก๊อกแบบว่าลื่นๆนะครับต้องการด้ามยางก็แนะนำเจ้า Shimano NEXAVE เอส ดับเบิลยู ตัวนี้ได้เลยนะครับตัวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มีแปดฟุตเข้ามาสิบคันเก้าฟุตเข้ามาสิบคันตอนแรกแกะลังมานะครับนึกว่ายังไงนี่ สามพัน ขึ้นแน่เลยต้อง สามพันห้าร้อย ขึ้นแน่เลยนะครับแต่พอบริษัทบอกราคาครับโอ้โหแม่เจ้า มันจะถูกอะไรขนาดนี้มันจะถูกอะไรขนาดนี้ครับกับ Nexave นะครับ Shore Cast เมื่อก่อนเนี่ยจะซื้อคัน เอส ดับเบิลยู ของ Shimano สักคันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันต้องมี เจ็ดถึงแปดพัน เนี่ยขั้นต่ำนะครับ เจ็ดถึงแปดพัน เนี่ยกำไว้ในในมือได้เลยครับ ซื้อ เอส ดับเบิลยู แต่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ แปด ฟุต ดี ซี Fuji Blank ยี่สิบสี่ ตันตัวใหม่ล่าสุดไกด์ Fuji น้ำหนักโคตรเบาอ่ะ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน เก้า ฟุต ไม่หนีกันเลยครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับล็อตเปิดตัวมีเข้ามาแค่ขนาดละ สิบ คัน ฉะนั้นใครสนใจแนะนำว่าทัก inbox ให้ด่วนที่สุดนะครับ เพราะว่าช้าหมดอดแน่นอนครับกับตัวนี้ โอเค งั้นก็ขอบคุณนะครับผม